มาค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะเพิ่งจะเอาวิธีการทำนะคะ พร้อมกับสูตรขนมโกสุยมาฝากกันค่ะ เป็นขนมพื้นบ้านทางภาคใต้ของเรานะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะเพิ่งได้สอนรสชาติใบเตยกับรสดั้งเดิมไปแล้ว แต่วันนี้เราจะมาทำนะคะ เป็นขนมโกสุยเนื้อฟักทอง แป้งของเขาก็จะมีความเหนียวนุ่มนะคะ สีเหลืองสวยของตัวฟักทอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ผึ้งก็จะมาทำตัวน้ำด่างก่อน เอาเบกกิ้งโซดานะคะ ผสมกับน้ำเปล่า สมัยก่อนนะคะ เขาจะใช้ขี้เถ้าผสมน้ำเปล่าในการทำน้ำด่างนะคะ เรามาทำตัวน้ำฟักทองใส่เนื้อฟักทองผสมกับน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ปั่นเตรียมไว้ เดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งกัน ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป ตามด้วยแป้งเท้ายายม่อมนะคะ แล้วก็ใส่แป้งมัน ใส่เกลือลงไป ใส่น้ำตาลมะพร้าว แป้งนะคะ นวดกับน้ำตาลให้เข้ากันดีก่อน พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย เราจะทำการนวดแป้งนะคะ ขั้นตอนนี้นวดแป้งให้นานหน่อยค่ะ นวดจนเนื้อแป้งมีความเนียน แป้งจะได้เหนียวนุ่มไม่แข็งกระด้าง จากนั้นใส่น้ำเปล่าส่วนที่เหลือทั้งหมดลงไป แล้วก็น้ำฟักทอง คนผสมให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่น้ำด่างลงไปนะคะ หนึ่งช้อนชา คนผสมให้เข้ากันแล้วก็พักแป้งไว้ ยี่สิบ นาที ตอนนี้นะคะ เอาถ้วยของเราไปนึ่งให้ร้อนก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวขนมติดถ้วย พอถ้วยร้อนแล้วเดี๋ยวเรามาหยอดแป้ง แป้งก่อนหยอดทุกครั้งแนะนำให้คนให้ให้เข้ากันก่อน เพราะแป้งมันจะนอนก้อน จากนั้นก็นำแป้งไปหยอดใส่ถ้วย ผึ้งจะหยอดให้เต็มถ้วยเลยค่ะ แล้วก็ทำการนึ่ง ใช้ไฟแรงน้ำเดือด นึ่ง ยี่สิบ นาที ขนมโกสุยฟักทองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอขนมเย็นนะคะ เรามาทำตัวมะพร้าว เพิ่งใช้เนื้อมะพร้าวอ่อนไปนึ่งให้ร้อน สิบ นาที แล้วก็พักให้เย็นใส่เกลือลงไป คนผสมนะคะให้เข้ากัน เตรียมที่จะนำไปทานกับตัวขนมโกสุยฟักทองได้เลย ตัวขนมของเรานะคะ เมื่อพักเย็นตัวแล้วนะคะ เนื้อขนมก็จะมีความน่าฉ่ำๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะ ตัวขนมนะคะ ก็จะแกะออกจากตัวถ้วยได้ง่าย เนื้อขนมไม่ติดถ้วย หน้าขนมจะมีความฉ่ำแบบนี้เลย ด้านล่างนะคะ เนื้อเนียนแบบนี้เลย สูตรนี้หวานกำลังดีไม่ได้หวานมาก เนื้อแป้งมีความยืดหยุ่นเหนียวหนึบหนับแบบนี้ ทานคู่กับตัวมะพร้าวอ่อนนะคะ ที่มีรสชาติเค็มตัดกับความหวานของตัวเนื้อขนมเข้ากัน แล้วก็อร่อยมากๆ เพื่อนๆนะคะ ก็ลองเอาไปทำกินนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ได้ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ